ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่เก็บ Honkai Impact สาม นะครับผม ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องบทที่สองส่วนที่สาม ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของเกมนี้ ของไม่ใช่เกมนี้สิเรียกว่าบทของที่สองแล้วนะครับผม มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จากคลิปล่าสุดที่แล้วนี่ผมขอเปลี่ยนเป็นคนนี้ดีกว่า
セーレ、お役に立てるのでしょう。
เพราะเป็นตัวละครใหม่เนี่ย ที่ ผมพูดตามตรงเลยนะว่า ถ้าเป็นคนเล่นเก่าๆ บอกแต่ตัวนี้ไม่จะไม่มีการแจกตัวละครฟรีนะครับ
任せ。
แล้วผมพูดเลยว่า ส่วนใหญ่อะ ที่มีตัวละครเทพกันนะคือได้มาจากกิจกรรม หรือหรือเนื้อเรื่องที่สามารถปลดเอาตัวละครนั้นมาเล่นได้ ถ้าเล่น ถ้าเล่นเออเอาของเงื่อนไขตามที่ quest นั้นมาบอกไป
何ぼーっとしてるの？はい。セーレ、了解しました。
มา จึ๊บจึ๊บอื้อหือเฮ้ย ใช้ได้นี่หว่า
発射。はい、はい、はい。本気で私に勝てると思ってるの？知らない。メイ先輩の愛さがある。はい。ヤッホー。
ミー姉様が言っていました。協力しないとボイドエクスプロージョン。
ヤッホー。私の出番覚えないでよね、猫ちゃん。
จริงบอกเลยว่าเล่นคนเดียวก็ลำบากอยู่นิดหน่อยครับ แต่ถ้ามีเพื่อนมาก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลย
ここです。こんな簡単なクエストのために呼び出さないでよ。
ชึบอืม
任せ。
ไปมาอย่างกันรวดเร็วจริงๆ
お腹すいた。メイ先輩のお弁当が食べたいな。
เอ้ย เฮ้ย
嫌なのさ。
เฮ้ย จุดอ่อน เนี่ยหนัก โบเนียนี่จุดอ่อนหนักก็คือเรื่องการ การแบบโจมตีระยะไกลเนี่ยแหละ ถ้าหลบได้ก็คือ สำหรับโบเนียนี่บอกเลยว่าโอ้โหลำบากเลย
私を怒らせると危ないよ。まあ勝利して当然だよね。何？不満？
จริงๆผมก็นั่งคิดมาสักพักใหญ่ละตั้งแต่ตอนที่เริ่มเล่นฮอนฮอนไคแรกๆคือ ผมรู้สึกว่าอยากให้มันมีทัวร์นาเมนต์แบบ arena แบบ จับตัวละครของทั้งผู้เล่น อีกฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งเรามาสู้กันเนี่ย เหมือนเกมทั่วไปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็สนุกดีนะ อืม
お腹すいた。
ตัวละครนี้ผมมีนะแต่ว่า
メイ先輩のお弁当が食べたいな。
メイ姉様が言っていました。
มันต้องใช้เมย์ใช่นะ
協力しないと勝てないと。
อืมแต่ผมเอาเมย์ออกไป เฮ้ย มีต้องถึง
พันเปอร์เซ็นต์
ไม่ธรรมดานี่
執行命令なし。ブローニャ敵全員沈黙。これより帰還。
แม่ ไปครับไป ชึบ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ลุมอะ
任せて。
อ้าวอันนี้หาย อืม อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าเข้าแสดงว่าเข้าตาหลายคนแต่ว่าอยากจะประลอง ฝีมือเพื่อเพื่อให้ดูว่าเออ มันเข้าตาจริงๆอย่างที่ตัวเองคิดไหมงั้นเหรอน่าสนใจ
お腹すいた。
เออไม่ต้องห่วง
メイ先輩のお弁当が食べたいな。アタック。
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยจึ๊บ
かくれんぼだよ。
จึ๊บอืม
かくれんぼだよ。
เออ เฮ้ ใช้หลอดอันติเยอะอยู่เนี่ยตัวนี้
ゼーレ、了解しました。
เออ แถมโจมตีไม่ได้หนักด้วย ไม่แปลกหรอกเพราะ นี่ยังเป็นเลเวลแบบ ต่ำๆเลยแค่สิบแปดเอง
ゼーレと一緒に遊びましょう。
ฮะ แปดสิบคะแนนเนี่ยเหรอ น้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย ไม่ได้สักเก้าสิบสักหน่อย
よ。ブローニャお姉ちゃん。
ゼーレは会いに来たよ。
อืม สองบุคลิกนั่นเหรอ ว่าเดี๋ยวผมเอาเปลี่ยนเมย์กลับมาเข้าดีกว่าเพราะว่า ช่วงเพราะว่ายังไงศัตรูมันจะค่อนข้างที่จะตายตัวอยู่ เลยถ้าไปไม่ได้เอาเมย์กลับเข้ามาจะดีกว่า
任せ。
ไหนคนสุดท้ายคือใคร จักรพรรดิเลยเนี่ย
眠い。
ก็มีแต่ต้องสู้แล้วนะ มันก็เป็นเหมือนจุด จริงๆข้อผิดพลาดมันก็ดีระดับหนึ่งนะ เพราะว่า ทำให้ เรา ก้าวข้าม ขีดจำกัดไปได้ เฮ้ย ทับท่าพอดี
ファイヤー、ファイヤー、ファイヤー。えい。
โอ้โห นี่ขนาดชาร์จนะเนี่ย เกาะยังลดช้ากว่าเลือดอีก
ヤッホー。
มาช่วยหน่อย
ボイド・エクスプロージョン。
อัดทุกอย่างที่มี
猫ちゃ
เออ มาช่วยกันหลายๆคนด้วย
ん。治療はいらない。メイ先輩の。
เฮ้ย อืม ใช่ ถึงแม้ว่า ฮอน ฮอนไก ไอฮอนไกเนี่ย มันเป็น เพียง โมเลตี้แบบจำลองเท่านั้นก็จริง แต่ว่าเป็นระถึง เป็นระดับถึงจักร จักรพรรดินี่ก็ ค่อนข้างที่จะสู้ลำบากอยู่พอควร
眠い。ここで少しね、こんな簡単なクエストのために呼び出さないでよ。
ก็ไปพักผ่อนแค่นั้นแหละนะ เอาอีกแล้วสินะเนี่ย แต่มันก็จริง
任
อืม
眠い。
มันก็จริงข้อหนึ่งอย่างที่
ここで少し寝てもいい？
ตัวตัวละครเมย์บอกก็คือการผิดพลาดเนี้ยมัน มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันต้องเป็นแบบฝีมือใครสักคนแน่ๆ
どこへ行くのよ。迷っちゃいそう。ヤッホー。
เฮ้ย อะไรแล้ว ฮะ เออ เฮ้ย เราจะโผล่มาอีกแน่นอน เอ้ยเออ
私を怒らせると
ไอ้ชุดนี้ใช้ได้เนี่ย
危ないよ。猫ちゃ
กดพิษอีก โอ้ย นี่ขนาดนี่ผมยังไม่ค่อยชินเลยเนี่ย นี่ร่างนี้มัน เออ อย่างนั้น ใจเขินตลอดเลย
ん。なめるなよ。
เฮ้ย
私を怒らせると
ฝีมือใช้ได้นี่
危ない。
แต่ว่า ฉันคือตัวจริงต่างหาก ตัวปลอมอย่างเธอน่ะ ไม่มีทางชนะฉันได้หรอก อืม
食べたいな。
มันก็ไม่แน่หรอกนะ
まあ勝利して当然だよね。何？不満なの？
มาได้อาวุธชิ้นใหม่ด้วย ไม่ใช่ของเราซะด้วย ก็เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วกับบทที่สองของเรา แม่ ใช้เวลานานพอ ก็ ถ้ารวมคลิปกันจริงก็เกือบเกือบชั่วโมงกว่าๆ ก็เกือบชั่วโมงอยู่เพราะว่า มันยาวมากๆ นี่ยังไม่ต้องนับแบบมันสอนมีการสอน tutorial บางอย่างด้วยนะครับ อันนี้คือยังไม่ต้องนับเลย อ๋อ ของประจำวัน ได้น้อยจังเบย โอ้ อืม กิจกรรม เฮ้อ ผมไม่ค่อยสนใจพวกกิจกรรมหรอก เพราะเอาจริง เอาตรงๆคือตัวผมมันไม่พร้อมที่จะ ลงเล่นกิจกรรมเลยด้วยซ้ำ ถ้าให้พูดตามตรง อะไรกวะ เฮ้ย มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอสุ่มเลยแล้วกันสักทีหนึ่ง อืม อ่ะตู้ อันนี้ตู้แบบพิเศษ อันนี้ตัวละครมาใหม่ หืม บ้านะ สิบครั้งพันสอง ถูกเกินไปแล้วนะ อืม ตู้มือใหม่ อืม ก็อตเคียน่าเนี่ย เฮ้ย ร่างนี้เป็นร่าง อันนี้นะ น่าสน อ่ะ ผมสุ่มเลยแล้วกัน เพราะมันการันตีระดับ A อยู่แล้วหนึ่งตัว อือหือ มาถึงก็ เออ กดไปอย่างรวดเร็ว เพราะ เพราะคือวัลคิรี่ไม่ออกอยู่แล้ว ผมรู้เลย ผมเล่นเกมนี้มานานไม่ใช่ว่าไม่ ไม่เคยเล่น ถ้ามันออกวัลคิรี่ตัว A มาปั๊บ อ่ะ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าวัลคิรี่ ของเราหาไม่ได้แล้วหนึ่งตัว อืม
いい天気ですね。
จึ๊บ มา ตอนนี้ตังเราเป็นล้านเลยนะครับเนี่ย
私ので作戦会議をしましょうか。
ชึบ
これで強くなったわ。
ปึ๊บ จริงๆผมมองว่าเกมนี้มันหาตังค์ไม่ยากเลยนะเนี่ย เพราะจริง เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ย ตังค์ผมไม่เคยต่ำ พอที่จะอัปเกรดพวกนี้ไม่ ไม่ได้เลย มันคือแบบเราไปเล่นสัก สองสามด่าน หรือสี่ห้าด่านปุ๊บเรียบร้อยครับ คือเราได้เงินมาเยอะมากๆ เพราะว่ามันนับจากความสำเร็จหรืออะไรต่างๆด้วย อืม ผมปกติต้องเปลี่ยนหน่อยละ นี่ สวยอะดาบนี้ ปึ๊บ จริงๆมันใส่พวกแนะนำด้วยนะครับ เพราะ เพราะว่าแบบว่า เออ มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มค่าต่างๆ ซึ่งเราก็ต้องมาคอยนั่งอ่านด้วย เพราะงั้น ก็ผมก็ไม่ค่อยอยากจะ จริงๆผมอยากใส่ตามที่มันแนะนำนะ แต่ว่าด้วยจาก เนื่องจากที่ว่าผมได้อันนี้ไปแล้ว ผมเลยต้องทำการ ทำเท่าที่ทำได้ก็คือ ตัวที่แบบดีแบบใกล้เคียงค่อนข้างโอเค มา มาอันนี้แทน
スティグマアップグレード。
โอเค จริงอยู่ที่ตังอ่ะไม่มีปัญหาหรอก ปัญหาอย่างเดียวคือ วัตถุดิบ ในการอัปเกรดอะไรเงี้ยมันจะพอไหม
ウェポンアップグレード。
เพราะจริงนี่แหละคือสิ่งที่ผมกังวลที่สุดคือเรื่องอัปเกรดอาวุธ นี่แหละ เพราะว่า พวกนี้คือของแต่ละอย่างมันไม่ได้หายากนะครับ แต่กว่าจะหาเจอทีนี้ก็ ลำบากพอควร มัน มันต้องไปเล่นหลายๆรอบถ้าอยาก ถ้าอยากแบบ เออ เราเก่งขึ้นอะไรเงี้ย
スティグマアップグレード。
แต่ก็ยอมรับว่าของที่ได้มันเยอะจริงๆ ผมเลยไม่ค่อยมีปัญหา แต่การอัปเกรดมันก็เยอะเหมือนกัน
スティグマアップグレード。
ชิป อืม เดี๋ยวผมต้องไปดูในกล่องผมแล้วล่ะว่าผมเหลืออะไรบ้างเนี่ย ที่พอจะมาเป็น วัตถุดิบ ได้หรือเปล่า ต้องรอดูอีก เพราะของที่ได้มาก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่า กากๆด้วย ก็ถือว่าโอเคเลย โอ้โห เงินล้วน เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าเกมนี้คือ เรื่องเงินเลยเราไม่ต้องขาดแคลน อ๋อ ไอชิปนี้ผมไม่เคยใช้สักรอบเลยนะครับ ในรหัสของโทรศัพท์ผมนี่ไม่เคยที่จะคิดจะใช้กับมันสักรอบเลย ผมพูดเลยว่าผมไม่เคยคิดจะใช้กับมัน เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเลเวลแบบขนาดนั้นอ่ะ อืม ก็เลยมองว่า โอ้ยแหมใครพูดถึงเนี่ย ที่ ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็เช่นเคยครับ ท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วก็เช่นเคย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้ทุกคลิปของ Honkai นะครับ เผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากที่จะดาวน์โหลดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ